คำวิเศษณ์ คำวิเศษณ์ คือ คำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษณ์เอง เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนขึ้น คำวิเศษณ์มักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยาย ชนิดของคำวิเศษณ์ หลักภาษาไทยได้แบ่งคำวิเศษณ์ออกเป็น สิบ ชนิด หนึ่ง ลักษณวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกลักษณะของคำนั้นๆ อาจบอกชนิด ขนาด สี เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอาการ เช่น ดอกมะลิมีกลิ่นหอม หอม ใช้บอกกลิ่น ปากกาสีดำตกอยู่ใต้โต๊ะ สีดำ ใช้บอกสี สอง กาลวิเศษณ์ กาลวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกเวลา เช้า สาย บ่าย โบราณ ปัจจุบัน อดีต อนาคต เช่น เมื่อคืนนี้ลมพัดแรงมาก เขาไปเรียนพิเศษทุกวัน สาม สถานวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกสถานที่ ไกล ใกล้ บน ล่าง เหนือ ใต้ เช่น เขาเป็นคนอีสาน โรงเรียนของฉันอยู่ไกล สี่ ประมาณวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกจำนวนนับ หนึ่ง สอง ที่หนึ่ง ที่สอง หรือบอกปริมาณ มาก น้อย จุ หมด อัน ลำ ทั้งหมด บาง บ้าง ต่าง เช่น เขากินข้าวจุ ฉันสอบได้ที่หนึ่ง ห้า ปริชชาวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อแสดงความสงสัยหรือเป็นคำถามว่า ใคร ทำไม ที่ไหน เท่าไร อะไร เช่น คนไหนเรียนเก่ง คุณชอบรับประทานอาหารประเภทใด หก นิยมวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อบอกความแน่นอน ความชัดเจนว่าเป็นสิ่งนี้ สิ่งนั้น นี่ นั่น เอง แน่นอน เช่น ฉันเองที่ทำแก้วแตก พรุ่งนี้ผมจะไปหาคุณแน่นอน ข้อสังเกตควรจำ คำวิเศษณ์บอกความแน่นอนจะอยู่หลังคำขยาย แต่ถ้าทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมในประโยค จัดเป็นนิยมสรรพนาม เช่น แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง นี้เป็นคำนิยมวิเศษณ์ นี่คือแม่ของฉัน นี่ เป็นคำนิยมสรรพนาม
เจ็ด อนิยมวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นโดยไม่บอกกำหนดแน่นอนลงไปว่า เมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร ทำไม เช่น เหตุใดเธอรีบกลับบ้าน ฉันจำไม่ได้ว่าเขาชอบสีอะไร ข้อสังเกตควรจำ คำวิเศษณ์บอกความแน่นอนจะอยู่หลังคำขยายเท่านั้น แต่ถ้าทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมในประโยค จะเป็นอนิยมสรรพนาม เช่น เธอทำอะไร ย่อมรู้อยู่แก่ใจ อนิยมวิเศษณ์ อะไรฉันก็กินได้ อนิยมสรรพนาม แปด ปฏิชยาวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อแสดงอาการรับรอง โต้ตอบ ขานรับ ว่า จ๊ะ จ๋า คะ เออ พะยะค่ะ เช่น ท่านครับ ผมขอลาหยุดหนึ่งวัน ครูคะ เชิญทางนี้ค่ะ เก้า ปฏิเสธวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้ขยายคำอื่นเพื่อแสดงความไม่ยอมรับ ได้แก่คำว่า ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ หามิได้ เช่น หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ของฉัน ผมไม่ต้องการไปเที่ยวกับคุณ สิบ ประพันธวิเศษณ์ คือ คำที่ใช้เชื่อมคำอื่นโดยไม่มีคำ ว่า ที่ ซึ่ง อัน ดังที่ เพื่อว่า อย่างที่ ชนิดที่ ที่ว่า คือ เพื่อว่า เช่น จงทำอย่างที่ฉันสั่ง เขากินชนิดที่คนอื่นไม่กล้ามอง หน้าที่ของคำวิเศษณ์ หนึ่ง คำวิเศษณ์ทำหน้าที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้า เช่น บ้านสวย ราคาไม่แพง สวยเป็นคำขยายคำนามของคำว่าบ้าน สอง คำวิเศษณ์ทำหน้าที่ขยายสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า เช่น ฉันเองเป็นคนบอกความจริงแก่เขา เองเป็นคำวิเศษณ์ขยายสรรพนาม ฉัน สาม คำวิเศษณ์ทำหน้าที่ขยายคำกริยา เช่น คนตื่นเช้ามักได้เปรียบคนอื่น เช้าเป็นคำวิเศษณ์แสดงเวลาทำหน้าที่ขยายคำกริยา ตื่น สี่ คำวิเศษณ์ทำหน้าที่ขยายคำวิเศษณ์ด้วยกันเอง เช่น นางสาวไทยคนนี้มีหน้าตาสวยมาก มากเป็นคำวิเศษณ์ที่บอกจำนวนที่ทำหน้าที่ขยายคำวิเศษณ์ สวย